ภาวะ long COVID ซินโดรมมีวิธีรักษานะครับ แต่วิธีรักษานั้นมีทั้งที่เป็นแบบวิตามินอาหารเสริมที่เราสามารถเลือกใช้ทานได้ ถ้ายังไม่ได้ผลก็ต้องไปยานะครับ เป็นแผนปัจจุบันที่หัวก้าวหน้านิดหน่อย การรักษาด้วยออกซิเจนต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ล้วนมีส่วนช่วยในภาวะ long COVID ซินโดรมนะครับ การใช้อาหารเสริมบางอย่างนะครับ วิตามิน พืชสมุนไพรบางอย่าง ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบโดยตรง แล้วก็มีฤทธิ์แก้แพ้โดยตรง แล้วก็ยาสามัญประจำบ้านบางตัวนะครับ มีโอกาสที่จะช่วยได้ อย่างเช่นสารสกัดขมิ้นชันนะฮะ สารสกัดน้ำมันเทียนดำนะฮะ ซึ่งน้ำมันเทียนดำเนี่ยทาง Middle East นี่นะฮะ ทางตะวันออกกลางนี่เขาถือว่าเป็นน้ำมันศักดิ์สิทธิ์เลยนะฮะ ในเมืองไทยเราก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งตัวน้ำมันเทียนดำเองเนี่ยมีสารนะฮะที่มาสกัดมาจากเทียนดำเนี่ยออกฤทธิ์ด้านการต้านการอักเสบได้ดี แล้วก็มีผู้นำมาใช้กับโรค long COVID นี่นะครับ แล้วก็มีการบันทึกเรื่องของผลลัพธ์ต่างๆ โดยหลักๆก็จะมีหน้าที่คล้ายๆกับขมิ้นชันนั่นแหละนะฮะ ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่ามีประสิทธิภาพที่ดีพอสมควรและสามารถใช้ร่วมกันได้ด้วยนะฮะ ในเคสที่มีโรคนี้เกิดขึ้น ลำดับถัดไปก็คือวิตามินซี ซึ่งเป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าวิตามินซีเนี่ยลดการอักเสบได้นะครับ วิตามินซีมีฤทธิ์ยับยั้งสารฮิสตามีน ซึ่งเป็นสารอักเสบ สารแก้สารภูมิแพ้ในร่างกายด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงการทำงานของเม็ดเลือดขาวโมโนไซต์ให้เป็นชนิดที่ก่ออักเสบน้อยลงได้นะครับ ถัดไปก็คือตัวฮอร์โมนช่วยการนอนหลับที่เรียกว่าเมลาโทนินนะฮะ ซึ่งควรจะใช้เป็นแบบปลดปล่อยช้านะฮะ ออกฤทธิ์ช้าๆ ก็ใช้ก่อนนอนนะครับ ถัดไปก็คือการเติมจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายนะครับ อย่างเช่นการใช้โยเกิร์ตนะฮะ คีเฟอร์ หรือที่เรียกว่ากัมพูชะนะครับ แล้วก็ทานอาหารที่มีจุลินทรีย์เพิ่ม อย่างเช่นกิมจิ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกาย ก็ช่วยต้านการอักเสบ อาจจะช่วยให้ภาวะ long COVID ดีขึ้นนะครับ ถัดไปเป็นสารสกัดกลุ่มฟลาโวนอยด์ที่ได้จากพืชนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารควอซิตีนนะฮะ ควอซิตีนเนี่ยก็พบมากในหัวหอมนะครับ ซึ่งมีฤทธิ์หลายอย่างนะครับ สามารถดึงสังกะสีเข้าไปในเซลล์ ช่วยลดไวรัสที่ตกค้างได้นะฮะ แล้วก็ยังต้านการอักเสบได้ดีด้วย ถัดไปเนี่ยเป็นตัวที่เป็นยาสามัญประจำบ้านนะฮะ ยาภูมิแพ้ทั้งหลายนะครับ อย่างเช่นลอราทาดีนนะฮะ หรือว่าคาริทีนเนี่ยครับ หรือเซทิริซิน หรือว่าซีเทคเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นตัวยาที่เรารู้จักกันดีนะฮะ เวลาเราเป็นภูมิแพ้เราก็มักจะ ใช้ตัวยาพวกนี้อยู่แล้วเนี่ย ปรากฏว่ายาต้านฮิสตามีนเหล่านี้เนี่ยเป็นยาที่สามารถนำมาใช้ในภาวะ long COVID นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็นยา รักษาแผลในกระเพาะอาหารหรือยาลดกรด ก็คือยาลดกรดอย่างฟาโมทิดีนเป็นต้นนะฮะ แล้วก็ถัดไปก็เป็นตัวยาแก้หอบหืด เรียกว่าซิงกูแลนะฮะ มอนทิลูแคสเนี่ยนะครับ ถัดไปก็เป็นตัวยาลดฮอร์โมนเพศชายลงนะครับ อย่างเช่นยาขับปัสสาวะสไปโรโนแลคโตน ก็สามารถที่จะลดอาการ long COVID ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าฮอร์โมนเพศชายเองเนี่ยในส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีส่วนในการกระตุ้นนะฮะให้เกิดภาวะการอักเสบลากยาวได้นะครับ การที่ปอดจะฟื้นได้เนี่ย อันเนี้ยบางทีจะต้องใช้แนวทางการรักษาละ ซึ่งการรักษาเนี่ยจะมีหลายวิธีนะครับ Frontline COVID Critical Care Alliance หรือ เอฟ แอล ซี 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 เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นหมอที่อเมริกานะฮะ เป็นหมอที่เป็นพวกหมอปอด แล้วก็หมอภาวะฉุกเฉินนะครับ ที่เขาพยายามรักษา long COVID แล้วก็มีการเขียนบันทึกสิ่งที่ได้ผลมานะฮะ อันนี้เราก็ว่าไปตามที่เขาเขียนมานะครับ ในเว็บไซต์ของ โควิด สิบเก้า critical care dot com นะครับอ่าอย่างเช่นตัวแรกก็คือเขาใช้ไอเวอร์เมกตินนะฮะ สเตียรอยด์นะฮะ คือเพนิซิลโลน นาลเทรกโซนนะฮะ นาลเทรกโซนนี่อ่าก็เป็นตัวยาที่ไปเพิ่มสารโอปิออยด์ในร่างกายนะครับ แล้วก็ถัดไปเป็นกรดไขมันโอเมก้าสาม วิตามินดีนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งยาลดไขมันสตาตินเนี่ยฮะ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ เพราะว่าสตาตินเองเนี่ยมีฤทธิ์ลดอักเสบได้เช่นกันนะครับ การแพทย์ทางเลือกนะฮะ ก็มีการใช้พวกเอ่อเขาเรียกว่า oxidation therapy นะฮะ อย่างเช่นการทำโอโซนบำบัด ก็ได้ผลดีนะครับ คือปอดฟื้นได้ แล้วก็มีรายงานมานะครับ ก็คือว่าใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ชนิดฉีดนะครับ ประมาณประมาณว่าผสมฉีด สิบ ครั้งนะฮะ แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดออกมานี่คือปอดเคลียร์หมดเลยนะ อาการต่างๆหายไปหมดสิ้นนะครับ ภาวะ long COVID syndrome มีวิธีรักษานะครับ แต่วิธีรักษานั้นมีทั้งที่เป็นแบบวิตามินอาหารเสริมที่เราสามารถเลือกใช้ทานได้ ถ้ายังไม่ได้ผลก็ต้องไปยานะครับ ซึ่งมีทั้งแนวทางของแผนปัจจุบัน เป็นแผนปัจจุบันที่หัวก้าวหน้านิดหน่อยก็คือทาง เอฟ แอล ซี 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 จะมีเขาเรียกว่าหาข้อมูลแล้วก็ทำการศึกษาวิจัย ทดลองกับคนไข้จริงๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็การแพทย์ทางเลือกอย่างเช่นการรักษาด้วยออกซิเจนต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ล้วนมีส่วนช่วยในภาวะ long COVID syndrome นะครับ